สวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้หลายๆท่านก็อาจจะนอนตื่นสายบ้าง เพราะว่าเมื่อคืนเรามาเชียร์ทีมรักกันจนดึกดื่นเลยนะคะ แต่ก็คุ้มค่ากับผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้ เรือใบสีฟ้าของเราเอาชนะเอเวอร์ตัน ศูนย์ประตูต่อสอง จากการทำประตูของกุนโดกันในนาทีที่ แปดสิบสี่ และเควินเดอะบรอยน์ในนาทีที่ เก้าสิบ นะคะ ตอนนี้ก็ลิ้วเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนแอดมินก็ดูจนจบเกม ในครึ่งแรกก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดที่ไม่สามารถเจาะแนวรับของเอเวอร์ตันได้ อันเชลอตติวางแผนมาได้อย่างเหนียวแน่นมากเลยนะคะ แต่พอในช่วงครึ่งหลังพอเปลี่ยนเอาทั้งมาเลสและเดอะบอยเข้ามาก็เหมือนกับว่าเกมจะเปลี่ยน ทีมก็สร้างโอกาสในการยิงประตูได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถคว้าชัยชนะได้ในที่สุดค่ะ สำหรับ Man of the Match ในเมื่อคืนนี้ก็เป็นของแฟร์นันดินโญ่กัปตันทีมนะคะ ที่พี่แกเล่นวิ่งจนแบบว่าลืมอายุเลยทีเดียวค่ะ โชว์ผลงานยอดเยี่ยมแบบนี้ก็เหมาะสมกับตำแหน่ง Man of the Match ไปค่ะ และจากเกม เอฟ เอ Cup เมื่อคืนนี้ทำให้เรือใบสีฟ้าสร้างประวัติศาสตร์ไร้พ่ายเกมเยือน สิบเจ็ด เกมติดนะคะ ล่าสุดสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการว่าเรือใบสีฟ้าได้สร้างสถิติขึ้นมาใหม่อีกแล้ว ด้วยการไร้พ่ายในเกมเล่นเป็นเกมเยือนถึง สิบเจ็ด นัดติดต่อกัน และเป็นการชนะ สิบสี่ นัดติด ซึ่งเป็นการสร้างสถิติใหม่ของสโมสรและระดับประเทศอีกด้วยสุดยอดไหมล่ะคะ จากที่เคยสร้างสถิติชนะติดต่อกันยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ ยี่สิบเอ็ด นัดติดต่อกันระหว่างเดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคม ซิตี้ยังชนะการแข่งขันทั้ง สาม เกมรวดในเดือนมกราคมซึ่งมากที่สุด โดยกลายเป็นทีมหนึ่งในสี่อันดับแรกของฟุตบอลอังกฤษที่ชนะในเดือนเดียวมากสุดในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่ก่อตั้งฟุตบอลลีกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ เรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ ยังเป็นทีมที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ติดต่อกัน สาม ฤดูกาลติดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เคยทำได้ในช่วงระหว่างปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ถึงปี หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ต่อไปเราก็มาฟังทัศนะหลังเกมของบอสเป๊ป กัวดิโอลาต่อการแข่งขันในเกมเมื่อคืนนี้กันค่ะ โดยเป๊ปเองก็ยอมรับว่าเกมเจอทอฟฟี่เป็นเกมที่หินที่สุดในรอบหลายเดือนค่ะ ซึ่งทัพเรือใบสีฟ้าต้องรอไปถึงช่วงท้ายเกมจนมาได้ประตู สอง ประตูจากอิลกายคุนโดกันและเควินเดอะบอย โดยเป๊ปได้กล่าวผ่านสื่อ บี ที Sport ว่า มันเป็นเกมที่ยากจริงๆ เราได้เห็นความมุ่งมั่นของเอเวอร์ตันและการมีสมาธิของพวกเขา พวกเขาเล่นเกมรับได้เดี๋ยวแน่นจริงๆ ส่วนพวกเราเองเราเล่นแบบใจเย็น มันเป็นหนึ่งในเกมที่ยากที่สุดในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมา ถือว่าเป็นเกมที่ยากที่สุดนับตั้งแต่หลังช่วงพักเบรก พวกเราทำได้ยอดเยี่ยมมาต่อเนื่อง ทั้งผลการแข่งขันและฟอร์มการเล่น คืนนี้มันยากมาก พวกเขามีนักเตะที่มีประสบการณ์สูง เล่นในแดนหลัง แล้วก็ทิ้งไว้อีกสองคนในแดนหน้า เพื่อเล่นโต้กลับ เป็นความมุ่งมั่นของนักเตะที่ยอดเยี่ยม และเป็นชัยชนะที่มหัศจรรย์จริงๆ หวังว่าการควบคุมในช่วงพักเบรกทีมชาติจะทำได้ดี ผมตั้งตารอให้ทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัย และเป๊ปยังได้ชื่นชมสอง super sub ที่เป๊ปได้ส่งลงในช่วงครึ่งหลังนะคะ อย่างริยาดมาเลสและเควินเดอบรอยน์ค่ะ โดยเป๊ปได้กล่าวว่า ในตอนที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ผมคุยกับโรดอลโฟและชวนมาว่า เราจะทำอย่างไรกันดี เกมยังอยู่ภายใต้การควบคุม บางทีเราอาจจะต้องการนักเตะที่สด ท้ายที่สุดเราเปลี่ยนริยาดและเควิน และก็โชคดีที่เขาลงไปสามารถเปลี่ยนจังหวะของเกมได้ และกุนโดกันเองก็ยืนถูกที่ถูกเวลาจนยิงเข้าไปในที่สุด เป๊ปกล่าว แล้วเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าคิดเห็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ ส่วนทางฝั่งของอันเชลอตติกุนซือเอเวอร์ตันก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ถึงแม้ทีมแพ้แต่พอใจ เพราะนี่เป็นเกมที่ต้องเจอกับทีมที่ดีที่สุดในโลก คาร์โล อันเชลอตติ นายใหญ่เอเวอร์ตัน ยอมรับในความพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้และมองว่าคู่แข่งของเขาคือทีมที่ดีที่สุดในโลก โดยได้กล่าวว่าเราเกือบจะไปถึงตรงนั้นแล้วจริงๆ เราทำได้ดีมาก และดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว เราเล่นกับเกมรับได้ดีมากกว่า แปดสิบ นาที เรา control เกมได้แล้ว ผมยังพอใจเพราะเราแพ้ให้กับทีมที่ดีที่สุดในโลก พวกเขาคือทีมที่สุดๆจริงๆ พวกเราอยากทำให้พวกเขาหงุดหงิด พวกเขาเล่นบอลแบบสบายใจ แต่เราก็ตั้งรับได้ดี และไม่เปิดพื้นที่ให้ เราเล่นตามเกมที่เราอยากเล่นแล้ว พวกเขามีตัวสำรองที่ดีที่สุดในโลกอย่างเดอะบอย มันเป็นประสบการณ์ที่ดีของพวกเรา มันจึงไม่มีอะไรให้เสียใจเลย ที่เสียใจคือเกมในลีกก่อนหน้านี้มากกว่า พวกเขามีตัวสำรองที่ดีที่สุดในโลกอย่างเดอะบอย มันเป็นประสบการณ์ที่ดีของพวกเรา มันจึงไม่มีอะไรเสียใจเลย ที่เสียใจคือเกมในลีกก่อนหน้านี้มากกว่า แต่เราก็ยังมีเวลา เรายังมี สิบ เกมในเกมลีกให้เล่น เพื่อลุ้นไปเล่นในบอลยุโรปซีซั่นหน้า มาถึงข่าวสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะคะ กุนโดกันบอกเรือมาแบบใจเย็น ค่อยๆเล่นจนเข้าวิน อิลกายกุนโดกันนะคะ มิดฟิลด์ตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้มองว่าทีมของเขาเล่นแบบอดทนจนมาได้ประตูชัยเหนือเอเวอร์ตันในช่วงท้ายเกม เขาได้กล่าวต่อ บี ที Sport หลังจบเกมว่า พวกเราพยายามอยู่ในเกมให้ได้ตลอด และมันเยี่ยมมากที่สุดท้ายมันก็ส่งผลดีต่อพวกเรา ผมว่าครึ่งแรกเรามีปัญหาเล็กน้อยในการหาพื้นที่ พวกเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เอเวอร์ตันก็ทำได้ดีมาก พวกเขาป้องกันได้ดีและเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เรารู้ดีว่าเราอาจจะเจอปัญหาตั้งแต่ก่อนเกม แต่เราก็ผ่านมาได้และทำได้ดี ผมแค่พยายามเข้าไปอยู่ในจุดที่จะซ้ำมันเข้าไปได้ จังหวะมันเพอร์เฟกต์มาก มันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยม ผมมีความสุขกับช่วงเวลานี้จริงๆ ทุกคนทำงานหนัก มันไม่ได้มาง่ายๆ เราต้องตัดสินใจให้ถูกต้องด้วย พวกเราไม่ได้โชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดเสมอ แต่มันเป็นเรื่องของเกม ต้องอยู่ในเกมให้ได้ตลอด และหาจังหวะที่เหมาะสม ค่อยๆเล่นแบบใจเย็น มันจะมีอีกหลายเกมที่เป็นแบบนี้ ผมคิดว่าพวกเราพร้อมสำหรับมันแล้ว หากคุณอยากคว้าแชมป์ คุณก็ต้องสู้เพื่อทุกอย่าง คุณต้องหาหนทางชนะให้ได้ ก็เรียกว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลาเลยทีเดียวค่ะ สำหรับอิลกายกุนโดกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาเองก็เป็นดาวซัลโวที่ยิงประตูได้มากที่สุดของทีมในฤดูกาลนี้ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้พวกเราก็คงจะได้พักผ่อนกันบ้างนะคะว่างเราจะว่างเว้นจากการดูบอลดึกๆกัน เพราะเป็นช่วงพักเบรกทีมชาติค่ะ และเราก็ตามลุ้นนะคะ ผลงานทีมชาติของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้หลายๆคนนะคะ ที่ถูกเรียกให้ติดทีมชาติ ก็หวังว่าหลังจากพักเบรกทีมชาติ ทีมจะกลับมาทำผลงานได้ดีเช่นเดิมนะคะสำหรับเกมต่อไปของเรือใบสีฟ้าจะเป็นเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ จะบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ สาม เมษายนนะคะ เวลา ห้าทุ่มครึ่งสำหรับวันนี้นะคะ แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตามข่าวสารของทีมรักผ่านทางช่อง YouTube นี้ และเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แม้ว่าแมนซิตี้จะหยุดพักเบรกทีมชาติ แต่ว่าข่าวสารยังมีเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ และอยู่ร่วมเชียร์เรือใบสีฟ้าไปด้วยกันนานๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ